ทุกคนวันนี้เรามาแข่งการ์ดกัน
แข่งการ์ดอะไรคะน้องโทริ
โปเกมอนการ์ด
โปเกมอนการ์ด
ของจริงไม่ใช่ บี ทู เอส นะ
อ๋อของจริงไม่ใช่ บี ทู เอส ด้วย มันคือยังไงอะ
ก็อันนี้คือแข่งเป็นหกร้อยคนเลย
หกร้อยคนเลย
ห้าสิบห้ารอบ
กี่รอบนะ
ห้าสิบรอบ
ห้าสิบรอบ
Regional ลูกเป็น regional
อันนี้ผิดแล้วลูก
เป็น regional
เขาแค่เก้ารอบเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะข้างบนมีเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
เก้ารอบไปเลยทุกคน
ป่ะ ป่ะเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ไป
ป่ะ
ไป
แม่จอยก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าอันนี้ก็คือผู้เข้าร่วมงานนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือเตรียมลงทะเบียนกันค่ะ พอเราจะเข้ามาในงานเราจะต้องลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือน้องๆก็คือลงทะเบียนเสร็จแล้วน้องก็จะได้ป้ายชื่อแบบนี้เลยค่ะ เป็นเทรนเนอร์ เป็นหมายเลขประจำตัวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในฮอลล์ด้านในกันนะคะ ว่าในฮอลล์นั้นใหญ่มากเลยนะคะ งานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะคะ ที่ เอ็ม บี ซี Hall ค่ะ ไปตามพวกเด็กๆเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ อันนี้เสื้อแดงจะเป็นน้องแทนนะคะ ส่วนเสื้อขาวนั้นก็จะเป็นน้องอันดาค่ะ นี่นะคะ โต๊ะผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดในงาน หกร้อยสามสิบห้า คนค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆได้เจอทั้งเพนกวินฮัทด้วยนะคะ ได้กำลังใจกันเต็มเปี่ยมเลย ไปรอบแรกจะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะคะ การแข่งการ์ดโปเกมอนนี้จะไม่แบ่งประเภทนะคะ เด็กและผู้ใหญ่จะแข่งรวมกันได้เลยนะคะ
ถือว่าตกลงใด ๆ กันแล้วนะครับ จะไม่สามารถเรียกจัดให้ไปย้อนคำตัดสินได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากมีปัญหาใด ๆ รบกวนยกมือว่า staff ทันทีนะครับ แนะนำให้ยกมือเรียกจัดทันทีหากเกิดปัญหานะครับ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ สนุก
ได้แล้ว
เป็นไงคะโทริ
ชนะพี่พอลล่าได้แล้ว
ใช่ไหมพี่พลา
ตักเล็กแบบนี้แต่ของพี่เป็นยาดม ชอบยาดมอ่ะมา สลับสลับ สลับ deck ของตัวเอง สลับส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 ับการ์ดสับการ์ด
สับให้หน่อย
อ่ะฝากกล่องฝากกล่องไว้ก่อนฝากกล่องเล็กไว้ก่อน
แม่สับให้หน่อยแม่สลับให้หน่อย
เอากล่องมาสับเอง
อ่ะสับสับสับค่ะ
สับเองสับเองเขาให้สับเอง
ทำไมอ่ะ อ่ะแม่
อ่ะอ่ะฝากก่อนเออพวกเอามาฝากก่อนก็ได้เออ มันจะได้ถนัดถนัดเออสับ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 นี่เด็กๆก็จะสับกันแบบนี้นะคะสับกันงงๆหน่อยอ่ะยืนเรียงเลยอ่ะของของอ๋อง่ายหล่นง่ายหล่นสลิปแต่ละคนก็จะแบบน่ารักมากอ่ะมาสับเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เลือกถือไว้นะแล้วเดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามเปิดพร้อมกันใครมีการ์ดโปเกมอนที่มีค่า เอช พี นะคะเป็นค่าพลังสูงที่สุดเอาไปเลยหนึ่งตัว ง่ายไหม
ต่ำมาก
ง่าย มีให้เลือกด้วยนะคะ มีให้เลือกด้วยเพราะบางตัวก็จะโอ้ยอันนี้มิวอันนี้มิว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  อ้าวมิวทูมิวทูถือไว้ถือไว้อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ อ่ะครับผม อ่ะ เอาใบไหนดีเขาไม่คลี่ให้เราเอาใบแรกแล้วกันอ่ะ มาด้านนี้นี่พิกาชูลายนี้ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดลูกถือไว้ถือไว้ใบแรกถือไว้จับเออแยกไว้แยกไว้อย่าเพิ่งเปิด มาคนสุดท้าย
ส่วนกิจกรรมนี้เด็กๆก็ชอบกันมากเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีได้ตุ๊กตาโปเกมอนลิขสิทธิ์แท้กันเลยค่ะ อันนี้น้องอะตอมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่แข่งขันรอบต่อไปกันแล้วค่ะ
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่
จ้า วันนี้เด็กๆแข่งครบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก้า รอบ สถิติของน้องโทริก็คือชนะ สี่ แพ้ ห้า นะคะ วันนี้น้องๆได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลย เป็นการเรียนรู้การจัดการอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็การคิดวิเคราะห์ในการโปเกมอนของเขาค่ะ ขอบคุณทางโปเกมอนไทยแลนด์นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ให้เด็กๆได้มาเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ค่ะ วันนี้แม่จอยและน้องโทริขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ๋อ ใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดนะ วันนี้บ๊ายบาย